สวัสดีค่ะ วันนี้รันจะพาทุกๆท่านมากราบขอพรพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก หากเราจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินตรงเข้ามาทางซ้ายจะเป็นสถานที่จำหน่ายวัตถุมงคล อันดับแรกก่อนที่เราจะเข้าไปกราบไหว้องค์พระพุทธชินราชด้านในโบสถ์ แนะนำให้เราจุดธูปจุดเทียนถวายดอกไม้เพื่อสักการะองค์พระพุทธชินราชด้านนอกก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้าไปในโบสถ์ค่ะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นสถานที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพุทธศิลป์ชั้นสูงสุดของเมืองไทยมีพุทธศิลป์งดงามด้วยซุ้มเรือนแก้ว ซึ่งใครมาก็ต้องมากราบไหว้สักการะองค์พระพุทธชินราชก่อนเป็นอันดับแรก รวมถึงการสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณปางประทับนั่งถือคทาวุธสถิตถวายการอภิบาลอยู่ที่ฐานบัลลังก์ข้างพระชานุด้านซ้ายขององค์พระพุทธชินราชมายาวนาน ผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณในเรื่องการงาน การเงิน การค้าขาย ซึ่งองค์ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากหลายท่านมาขอพรแล้วก็สมหวังกลับไป หากเราออกจากโบสถ์มา ต่อไปเราจะไปกราบองค์พระศรีศาสดาและพระพุทธชินสีห์ ตลอดทางเดินจะมีองค์พระให้เรากราบไหว้ตลอดทาง ทำให้เรารู้สึกถึงความสวยงามและความอิ่มใจมากๆเลยค่ะ พระศรีศาสดา พระพุทธรูปปางมารวิชัยประทับขัดสมาธิราบศิลปะสุโขทัย องค์พระพุทธชินสีห์เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยเช่นกัน องค์ท่านเป็นองค์จำลองส่วนองค์จริงอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ ก่อนเดินทางกลับแนะนำเดินมาด้านหลังเพื่อกราบขอพรพระพุทธรูปปางห้ามญาติสูง สิบแปด ศอก สร้างในสมัยเดียวกับพระพุทธชินราช แต่วิหารพังเหลือเพียงเสาที่ก่อด้วยศิลาแลงขนาดใหญ่ สามถึงสี่ ต้น เรียกว่าเนินวิหารเก้าห้องเชื่อกันว่าหากได้มากราบไหว้จะหายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย สุดท้ายนี้ขอพรองค์พระพุทธชินราช พระศรีศาสดา พระพุทธชินสีห์ องค์ท้าวเวสสุวรรณ ขอให้ทุกๆท่านที่ได้รับชมคลิปนี้มีแต่ความสุข ความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา ค้าขายร่ำรวย ปราศจากทุกภัยทั้งปวง สาธุค่ะ สาธุ สาธุ